สวัสดีค่ะ FC มา ร้านเจ๊วงก็มาเจอเลย ผัดสตอใส่กุ้งกับตัวโตๆนี่ ปลาร้าบอง มาม่าวันให้มาอันนี้ น้ำพริกค่ะเจ๊จัดการเมื่อวานทำเมื่อวานค่ะใครสนใจทักได้เลยนะอร่อยค่ะ มาค่ะ FC มากินข้าวกับเจ๊วงดู
ตอนเช้ามืด
นี่ ผัดเผ็ดปลาดุกวันนี้ยังไม่ทอดนะคะ นี่ ผัดกุ้งตัวโตๆ เดี๋ยวเจ๊วันไปเอา
นะครับ
ข้าวมาก่อน
ในการ เป็นตัวแทนของพี่น้อง FC ในช่องไทยบ้านนอกเด้อนะครับ สำหรับท่านที่บ่ได้ถวายเป็นการส่วนตัวมาเนาะผมก็ได้ถวายปัจจัย 999 บาท นะครับ เป็นปัจจัยส่วนตัวในการ
มันก็ฟังอาจารย์น้องซื้ออยู่นะ
เสียค่าหัวประจำปีนะครับ
ผมกำลังอัดยูทูบ
บูชาวัดพระธาตุพระอุรังคธาตุพระนุ่งบำรุงวัดและ
เอ้า ไม่ต้องดูอะไรเลยนะไง
แป๊บเดียว2 นาทีก็พอ
อะไรสองที่เขาเอาแค่8 นาที
2 นาทีพอ
เพราะลุงพลเมื่อไอ้
พวกนั้น8 นาที8 นาทียาวนะ
นาที
มาค่ะมา กินข้าวกับเจ๊วันเจ๊วงนะคะ
เอาว่านะ
อ่ะ อันนี้ไข่ลวกค่ะ
ของญี่ปุ่น
ไม่เอาของญี่ปุ่นนะคะ
ไม่เอากูเอาหมดเลย
เจ๊วงชอบกินไข่ลวกค่ะ นี่ พริกนรก สูตรเจ๊วานนะคะ
กินมันตกนรก
เผ็ดมันตกนรก
เผ็ดตกนรก
อร่อย
มึงวันหลังมึงผัดผิดมึงต้องมาผัดของน้อง
นี่ยังคือก็ยังไม่กินเลย
เสื้อผ้ากูสิเสื้อผ้ากูเลย
กุ้งตัวโตๆนะคะ อยู่ ประเทศญี่ปุ่นหากินกับข้าวไทยแบบนี้หายากค่ะ
มึงได้ลองน้ำกูปิดไปเนาะ
ต้องทำเอง แป๊บหนึ่ง
อันนี้อร่อย
อะไร
เมื่ออันนั้นบองอ่ะ
ผัดกุ้งสตออร่อยมากค่ะ
ตัวโตแพงไม่มี บอกให้เอ็มดูดิ ตัวโตไม่มีอ่ะ
กุ้งผัดสตอ ยังเหลืออีก2กล่องนะคะ
นี่ค่ะ
กุ้งตัวเบลเลอร์
ตัวละแฮก8ยูค่ะ
แฮก8ยูก็
เท่าไหร่
ยี่
30 40 บาท40
กุ้งตัวละ40
บ้านเรา
กุ้งตัวละ50 บาทค่ะ
เขาคงไม่กินกันแล้ว
กุ้งตัวละ50 บาท ถ้าเป็นเงินไทยแล้ว คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอคลิปหน้าเจ๊ขอกินข้าวก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะ